สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปินที่ VST ECS ประเทศไทยกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ IT Trend ทุกวันอังคารค่ะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้นำเสนอเรื่องบริการคลาวด์แบบสาธารณะหรือ Public Cloud กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาต่อกันที่การให้บริการคลาวด์แบบส่วนตัวหรือ Private Cloud กันค่ะ Private Cloud ช่วยให้คุณสามารถสร้าง Cloud Environment ใน Data Center ได้ด้วยตัวคุณเอง ทั้งยังสามารถกำหนด Self Service Access เพื่อเข้าสู่ Computer Resource ภายในองค์กรได้ด้วย การให้บริการนี้คล้ายคลึงกับการให้บริการคลาวด์แบบสาธารณะให้แก่ผู้ใช้งาน แต่ภาระในการจัดซื้อและบำรุงรักษาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์นั้น ยังคงเป็นของทางฝ่ายผู้ใช้บริการค่ะ แล้วข้อดีของ Private Cloud นั้นมีอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ 1. สามารถควบคุมระบบการเข้าถึงและความปลอดภัยได้อย่างอิสระ 2. มั่นใจได้ว่าข้อมูลมีความปลอดภัยเนื่องจากระบบฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์มีความเป็นส่วนตัวสูง 3. ควบคุมต้นทุนการบริการและการดูแลระบบได้ชัดเจนกว่า เนื่องจากผู้ใช้งานสามารถกำหนดการบริหารจัดการได้ชัดเจนมากกว่า 4. ลดปัญหาการเชื่อมต่อและลด latency หรือระยะเวลาการตอบสนองได้มากกว่า โดยแบนด์วิดต์ในการใช้งานก็มีความเป็นส่วนตัวอีกด้วย และ 5. องค์กรสามารถบริหารจัดการทรัพยากรทั้งหมดได้ด้วยตนเอง ผ่านการควบคุมบนแพลตฟอร์ม แต่ Private Cloud ก็มีข้อจำกัดบางประการที่ทำให้ผู้ใช้บริการต้องคำนึงถึง นั่นก็คือ 1. มีค่าใช้จ่ายแรกเริ่มสำหรับค่า CAPEX และต้องจัดซื้อฮาร์ดแวร์สำหรับการติดตั้งและบำรุงรักษา 2. การมีอุปกรณ์ที่ต้องดูแลรักษานั้น ย่อมเป็นการลดความคล่องตัวในการปรับขนาดธุรกิจ เพราะคุณต้องคอยจัดซื้อและติดตั้งฮาร์ดแวร์ในการขยายขนาดธุรกิจ และสุดท้าย การให้บริการคลาวด์แบบส่วนตัว ต้องการทักษะและความเชี่ยวชาญด้านไอทีซึ่งค่อนข้างซับซ้อน ได้ทำความรู้จักกับ Private Cloud กันไปแล้วสำหรับสัปดาห์หน้ารอติดตามตอนจบของ Cloud ในหัวข้อ การให้บริการคลาวด์แบบผสมหรือ Hybrid Cloud ได้ที่รายการ IT Trend ทุกวันอังคารค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ แล้วพบกันค่ะ